สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวมาเป็นอีกเทคนิคหนึ่งสั้นๆนะครับผมก็จะเอาแบบสั้นๆจบนะ ก็โดยปกตินะครับเอาสมมุติว่าเป็นหมัดขวาตรงแล้วกันหมัดขวาตรงเนี่ยหลายๆคนเนี่ย ต่อยในลักษณะที่แบบว่าพอสัมผัสเป้าแล้วก็ชักกลับมาเลยถูกไหมครับแต่เนี้ยผมอยากจะให้ลอง เปลี่ยน mindset ในการต่อยดูอย่างหนึ่งนะถ้าเราอยากจะต่อยหมัดให้มันหนักแล้วแรงขึ้นนะครับลองทำแบบนี้ดูนะครับลองคิดว่าเราเนี่ยไม่ได้แค่ต่อยโดนสัมผัสเป้าแล้วชักกลับนะครับให้เราคิดว่าต่อยเนี่ยให้มันทะลุ หน้าคู่ต่อสู้ไปเลยแล้วค่อยชักหมัดกลับนะครับมันอาจจะมีความช้าลงนิดนึงนะครับในการชักหมัดกลับนะครับแต่ว่าน้ำหนักของการต่อยเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองต่อยเป้าตัวนี้ก่อนนะสมมติอันนี้เอาแบบต่อยแบบธรรมดาก่อนนะครับเอาแบบสัมผัสหน้าแล้วชักกลับก่อนนะ มาเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูแบบที่สองนะครับโดยการที่เราใช้หลักการที่ว่าต่อยเนี่ยให้มันทะลุหัวของคู่ต่อสู้ไปเลยครับทะลุหน้าคู่ต่อสู้ไปเลยนะ โดนพัดลม โอ้ โดนพัดลมนะครับเดี๋ยวพัดลมผมเสียนะครับเราจะเห็นเลยนะแม้ว่าจะเป็นการต่อยเป้าก็ตามเนี่ยมันมีความรุนแรงขึ้นมาเลยนะครับเอาไปลองประยุกต์ในการฝึกซ้อมในการใช้จริงกันดูนะครับเอาไปลองฝึกซ้อมก่อนนะแล้วดูนะว่าชอบแบบไหนเอาแบบที่มันใช่แล้วก็เหมาะสำหรับคุณนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ